สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการพิชิตโจทย์ AISA ด้วยเครื่องคิดเลขทางการเงินค่ะ โดยวันนี้เราก็มาถึง EP ที่ 5 ว่าด้วยเรื่องของ Time Value of Money ตอนที่ 1 ซึ่งจะพาทุกท่านมาคำนวณหามูลค่าในอนาคต หรือที่เรียกว่า Future Value ค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นมาฟังกันเลยนะคะ มูลค่าในอนาคตหรือเรียกสั้นๆว่า FV คือมูลค่าของเงินที่เปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาและอัตราผลตอบแทน พูดง่ายๆก็คือ ถ้าสมมุติว่าวันนี้นะคะ เรามีเงินอยู่ 1,000 บาท เรานำไปลงทุนหรือว่าฝากธนาคารที่ให้อัตราผลตอบแทนทบต้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เงินของเราเนี่ยเติบโตขึ้น ยิ่งระยะเวลานานและได้รับอัตราผลตอบแทนที่สูง ก็จะทำให้มูลค่าของเงินในอนาคตของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะทราบมูลค่าในอนาคต เราก็สามารถใช้เครื่องคิดเลขทางการเงินมาช่วยในการคำนวณได้ค่ะ ซึ่งนอกจากจะใช้ในการสอบ AISA ได้แล้วนะคะ ก็ยังใช้ประโยชน์ในการวางแผนทางการเงินของเราด้วยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับฟังก์ชัน Time Value of Money ในเครื่องคิดเลขการเงินกันนะคะ ปุ่มที่เราจะใช้ในเครื่องคิดเลขนะคะ ก็จะมี 5 ปุ่มที่สำคัญนะคะ ดังนี้ค่ะ 5 ปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มแรกก็คือตัว N นี้นะคะ มาจาก number of period ก็คือจำนวนงวดค่ะ ถัดไป IY นะคะ มาจาก interest rate ก็คืออัตราผลตอบแทนหรืออัตราดอกเบี้ยที่เราได้รับนะคะ PV ค่ะ คือ present value มูลค่าณปัจจุบันค่ะ PMT ย่อมาจาก payment ก็คือเงินงวดที่เราได้รับหรือว่าจ่ายออกไปเป็นงวดๆเท่าๆกันนะคะ สุดท้ายค่ะคือ FV Future Value หรือว่ามูลค่าในอนาคตนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญนะคะ ที่เราจะคำนวณหากันใน EP นี้ค่ะ เรามาดูโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับ FV กันนะคะ โจทย์ข้อแรกบอกว่า หากนำเงินจำนวน 5 ล้านบาทไปฝากธนาคาร ได้รับอัตราผลตอบแทนคงที่ร้อยละ 3 ต่อปี ทบต้นปีละ 2 ครั้ง ใน 5 ปีข้างหน้าเงินฝากนี้จะมีค่าเท่าใดนะคะ เรามาใส่ตัวแปรกันนะคะ สิ่งที่เราได้มาจากโจทย์อันแรกนะคะ นำเงินจำนวน 5 ล้านบาทนะคะ ไปฝากธนาคาร 5 ล้านบาทเป็นมูลค่าณปัจจุบันนะคะ ดังนั้นเราใส่เป็นค่า PV ค่ะ 5 ล้านบาทนะคะ ทีนี้เป็นเงินที่จ่ายออกไปนะคะ เราก็จะต้องใส่ค่าติดลบด้วยนะคะ เงินอะไรที่จ่ายออกจากเราไป อันนี้เราเอาไปฝากธนาคารนะคะ ก็ติดลบทีนี้ตัวต่อไปที่ได้มานะคะ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3 ต่อปี นะคะ ถามว่าใส่ลงไปเป็น IY เลยได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเขาทบต้นปีละ 2 ครั้งนะคะ ไม่ได้ทบต้นปีละครั้ง ถ้าทบต้นปีละครั้งใส่ได้เลย แต่ถ้าทบต้นปีละ 2 ครั้ง หรือว่ามากกว่านั้นไปนะคะ เราจะต้องเอาจำนวนครั้งเนี่ยค่ะ ไปเป็นตัวหารจากอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับนะคะ เพราะว่าจะได้ออกมาเป็นอัตราดอกเบี้ยรายงวดค่ะ เราก็หาร 2 นะคะ จากเดิม 3 หาร 2 ไปก็จะได้ 1.5 นะคะ ต่องวด เสร็จแล้วมีทั้งหมดกี่งวดนะคะ 5 ปีมีทั้งหมดกี่งวด ปีหนึ่งจ่าย 2 งวดนะคะ เพราะฉะนั้น 5 ปีก็จะเป็น 10 งวด ดูดีๆนะคะ มีหลายคนผิดตรงนี้นะคะ เพราะว่าจำนวนงวดก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ หรือว่า IY ไม่ได้เปลี่ยน คำตอบมันก็จะผิดนะคะ ดังนั้นเราดูดีๆ ต้องเป็นอัตราผลตอบแทนต่องวด แล้วก็จำนวนนี้เป็นจำนวนงวดนะคะ PMT โจทย์ไม่ได้ให้มานะคะ ข้อนี้ไม่มี เราก็ใส่เป็น 0 และสิ่งที่เรากำลังคำนวณหาก็คือ FV เป็นเท่าไหร่นะคะ เรามากดเครื่องคิดเลขทางการเงินกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะกดฟังก์ชันเกี่ยวกับ Time Value of Money นะคะ อยากให้ทุกๆคนเคลียร์ข้อมูลตัวเลขเก่าๆที่เก็บอยู่นะคะ ออกก่อน โดยที่ให้เรามากดที่ second ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด clear Time Value of Money ซึ่งจะอยู่เหนือปุ่มตัวตรง FV ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มใส่ค่าของเราได้เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ค่า n เท่ากับ 10 วิธีการกดให้กดตัวเลขก่อน แล้วค่อยกดตัวแปรนะคะ แล้วก็กด 10 แล้วก็กด n นะคะ ต่อไป iy เท่ากับ 1.5 กด 1.5 แล้วค่อยกด iy PV เท่ากับ 5 ล้านนะคะ กด 5 ล้านไปก่อนนะคะ ตรง PV นี่มีเครื่องหมายลบด้วยนะคะ วิธีการกดเครื่องหมายลบให้ใช้ตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าบวก slash ลบตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ลบตรงที่เป็นบวกลบคูณหารแถบนี้นะคะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่PV ไปนะคะ แล้วก็ PMT ไม่มีใส่0 PMT นะคะ สุดท้ายคำนวณหา FV ค่ะ จะคำนวณหาอะไรให้เรากดที่ปุ่ม compute นะคะ CPT ตรงนี้ แล้วก็กดตัวแปรที่เราจะหาก็คือ FV ได้ค่าออกมาแล้วค่ะ อันนี้นะคะ โจทย์บอกว่าเราฝากเงิน 5 ล้านบาทใช่ไหมคะ พอครบ 5 ปีเนี่ย เราจะได้เงินกลับมา5,800,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้ก็คือเงินณอนาคตในอีก 5 ปีข้างหน้าจากอัตราผลตอบแทนที่เราได้รับและระยะเวลาที่เรานำเงินไปฝากธนาคารนะคะ ทีนี้เราไปดูโจทย์ข้อที่ 2 กันนะคะ โจทย์ข้อที่ 2 บอกว่าหากวางแผนเพื่อการเกษียณในอีก 20 ปีข้างหน้าด้วยการลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นกู้จำนวน 20,000 บาทต่อปี เริ่มตั้งแต่สิ้นปีที่ 1 ด้วยจำนวนเท่าๆกัน ไปจนเกษียณอายุ โดยข้อมูลในอดีตบ่งชี้ว่ากองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นกู้นี้จะให้อัตราผลตอบแทนโดยเฉลี่ยร้อยละ 9 ต่อปี จงคำนวณว่าหลังจากที่ลงทุนเงินงวดสุดท้ายในอีก 20 ปีข้างหน้าแล้ว จะมีเงินเก็บไปใช้หลังเกษียณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ค่ากัน เกษียณในอีก 20 ปีข้างหน้านะคะ ข้อนี้เป็นการลงทุนเป็นรายปีนะคะ ก็ใส่ N เป็น 20 ได้เลย ด้วยเงินลงทุนจำนวน 20,000 บาท 20,000 บาทนะคะ เขาลงทุนเป็นประจำนะคะ ทุกงวด งวดละ 20,000 บาททุกปีนะคะ งั้น 20,000 บาทตรงนี้ก็จะเป็น PMT นะคะ เป็นเงินงวด เราลงทุนจ่ายเงินออกไปนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายลบ อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยร้อยละ 9 ต่อปี อันนี้เราคำนวณเป็นปีอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ได้เลย PV ไม่มีนะคะ ใส่ 0 สิ่งที่เราจะหาก็คือ FV เป็นเท่าไหร่นะคะ เรามากดเครื่องคิดเลขทางการเงินกันค่ะ ก่อนกดเช่นเดิมนะคะ กด second แล้วก็ clear time value of money ก่อนทุกครั้งนะคะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มใส่ตัวแปรกันค่ะ n เท่ากับ 20 กด 20n นะคะ iy เท่ากับ 9 กด 9 iy PV เท่ากับ 0 กด 0 PV นะคะ PMT เท่ากับลบ 20,000 กด 20,000 ก่อน แล้วกดเครื่องหมายลบนะคะ แล้วก็กด PMT หา FV กด compute FV นะคะ ก็จะได้เงินที่เราจะได้รับหลังเกษียณนะคะ ก็จะมีอยู่ 1,023,000 กว่าบาทตรงนี้นะคะ ก็เป็นมูลค่าที่จะได้รับในอนาคตอีก 20 ปีข้างหน้า มาต่อกันในโจทย์ข้อที่ 3 นะคะ นาย A ลงทุนในกองทุน SSF เป็นประจำทุกต้นปี ปีละ 150,000 บาท หากได้รับอัตราผลตอบแทน 6% ต่อปี เมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี เงินลงทุนจะมีมูลค่าเท่าใดนะคะ เราเห็นว่าลงทุนปีละ 150,000 บาทนะคะ เป็นประจำทุกปีนะคะ เราก็จะใส่เป็น PMT นะคะ เงินงวด นำไปลงทุนเป็นติดลบนะคะ อัตราผลตอบแทน 6% ต่อปี อันนี้เขาไม่ได้บอกเรื่องการทบต้นหลายๆครั้งนะคะ อันนี้ก็ใส่เป็น 6% ได้เลย เวลาผ่านไป 10 ปีนะคะ N ก็จะเป็น 10 ตรงนี้ค่ะ PV ไม่มีนะคะ ให้หา FV ว่าเป็นเท่าไหร่ค่ะ ข้อนี้นะคะ ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ เขาบอกว่าเขาลงทุนเป็นประจำทุกต้นปีนะคะ ทุกต้นปีนี้หมายความว่าเวลาเรากดเครื่องคิดเลขนะคะ เราต้องใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า begin นะคะ เดี๋ยวไปดูในเครื่องคิดเลขทางการเงินกันค่ะ เมื่อสักครู่นี้เรากดค้างไว้นะคะ วิธีจะเคลียร์ข้อมูลก็เหมือนเดิมนะคะ กด second clear time value of money นะคะ จากโจทย์ข้อเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลงทุนเป็นประจำทุกต้นปีนะคะ วิธีการเปลี่ยนของเรานะคะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น begin นะคะ ทุกต้นปี วิธีการกดก็คือให้กด second นะคะ แล้วก็ begin นะคะ bgn นี่คือ begin แต่มันอยู่ตรงปุ่มนี้นะคะ เราก็กด second begin นะคะ แล้วก็กด second แล้วก็กดปุ่ม set นะคะ ที่อยู่ตรง enter สังเกตเห็นนะคะว่าตอนนี้มันจะขึ้น begin ไว้ข้างนี้แล้วนะคะ แปลว่าเรากดสำเร็จแล้ว โอเค เรามาทำกันเลยนะคะ n เท่ากับ 10 นะคะ ใส่ 10 แล้วก็ n iy เท่ากับ 6 ใส่ 6 iy นะคะ pv เท่ากับ 0 0 pv PMT เท่ากับ 150,000 นะคะ ใส่ 150,000 ใส่เครื่องหมายลบด้วยนะคะ กด PMT ค่ะ อยากจะคำนวณหาค่า FV ให้กด compute นะคะ CPT แล้วก็กด FV ค่ะ เราก็จะได้ค่าออกมานะคะเป็น 2,95,746.40 นะคะ อันนี้ก็คือมูลค่าในอนาคตนะคะของเงินที่ลงทุนใน SSF ไปนะคะใน 10 ปีข้างหน้าก็จะมีมูลค่าเท่านี้ ได้ทำความเข้าใจแนวทางในการคำนวณ Future Value และได้ฝึกทำโจทย์กันไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากทิปส์ในการกดเครื่องคิดเลขเกี่ยวกับ Time Value of Money นะคะ ข้อที่ 1 ก่อนที่เราจะคำนวณนะคะ ให้เราลบค่าตัวแปรเดิมโดยการกด second แล้วก็ clear TVM นะคะ กดแบบนี้ทุกครั้งก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 กรณีโจทย์ให้คำนวณแบบต้นงวดนะคะ ให้เรากด second begin second แล้วก็ set นะคะ กดแบบนี้ก็จะเปลี่ยนฟังก์ชันการคำนวณเป็นแบบต้นงวดค่ะ และถ้าในกรณีที่เราอยากจะเปลี่ยนกลับนะคะ ก็ให้กดแบบเดิมอีกหนึ่งครั้ง second begin second set นะคะ ก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นฟังก์ชันแบบปลายงวดปกตินะคะ ข้อสุดท้ายกรณีที่โจทย์ให้เราคำนวณอัตราดอกเบี้ยแบบทบต้นปีละหลายครั้งนะคะ เราจะต้องมีการปรับค่า n ให้เป็นจำนวนงวดตามการทบต้นนะคะ และในส่วนของ IY นี้เราก็จะต้องปรับให้เป็นอัตราดอกเบี้ยต่องวดด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคนะคะที่จะช่วยในการใช้เครื่องคิดเลขทางการเงินเพื่อพิชิตข้อสอบ AISA ค่ะ ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามกันในวันเสาร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ